กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผม Natchanon Srikokuea สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่เจ็ดอำเภอนาทวีสะบ้าย้อยสำนักแต้วสำนักขามของอำเภอสะเดาพรรคภูมิใจไทย ท่านประธานสภาที่เคารพครับวันนี้มาตราที่สิบเอ็ด เกี่ยวกับงบประมาณของกระทรวงกีฬาและการท่องเที่ยว ผมเองนะครับเมื่อปีที่แล้วก็อภิปราย เรียกร้องให้รัฐบาลและกรรมาธิการ เพิ่มงบประมาณ ท่านประธานครับ วันนี้เองผมก็เช่นเดิมครับ ขอตัด เก้าเปอร์เซ็นต์ จากงบประมาณที่ตั้งไว้ สามพันแปดร้อย ล้านบาท ทำไมต้องตัดครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น ในรอบปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ของโควิด ทำให้สถานการณ์การท่องเที่ยวและการกีฬาแนวโน้ม จะลดลง แต่ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเองต้องขออภัยในสภาแห่งนี้ ที่สำคัญผิด สำคัญผิดยังไงครับ สำคัญผิดว่าในการตัด เก้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ สามพันแปดร้อย ล้าน เพื่อลดรายจ่าย แต่อนาคตครับ สถานการณ์เหล่านี้ งบประมาณนะครับรัฐบาลต้องเพิ่ม ให้กับกระทรวงการท่องเที่ยว ผมเลยต้อง ขออภัยในสภาแห่งนี้ ท่านประธานสภาที่เคารพครับ หลังจากผมลงในพื้นที่โดยเฉพาะ จังหวัดสงขลาผมอภิปรายบ่อยครับ ว่าวันนี้สถานการณ์การท่องเที่ยว ในภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นเบตง ด่านนอกกระบี่ พังงาภูเก็ตสมุย และจังหวัดท่องเที่ยวทางภาคใต้อีกหลายจังหวัด วันนี้ได้รับผลกระทบมากครับ สถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับท่านประธานวันนี้ภาคใต้เราบอบช้ำจาก การประมง สินค้าเกษตรปาล์มยางพารา โดนกระทบหมด สิ่งหนึ่งที่พวกเราตั้งความหวังไว้ก็คือการท่องเที่ยว แต่วันนี้นะครับสถานการณ์การท่องเที่ยวโดยเฉพาะ ที่ด่านนอกครับ กรรมาธิการหลายคณะ ที่เดินทางไปที่ด่านนอกเป็นตำบลเล็กๆเขาเรียกว่าตำบลสำนักขามเป็นที่ตั้งของ ด่านสะเดา ที่นี่นะครับ มูลค่าการโตทางธุรกิจเมื่อสิบปีที่แล้วสูงสุดครับ มีพี่น้องจากทั่วประเทศ เชียงรายแม่ฮ่องสอนนครพนม ชัยนาท ไปทำงานอยู่ที่ด่านนอก แต่วันนี้สถานการณ์เปลี่ยน ผมก็เลยบอกว่าที่เกิดขึ้นวันนี้ชาวด่านนอกชาวสงขลาชาวหาดใหญ่ ต้องการการสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยว การลงไปจัดอีเวนต์การจัดนิทรรศการการประชุมสัมมนาไม่พอครับ ท่านประธานครับ จังหวัดสงขลาอยู่ติดกับจังหวัดอะไรครับพัทลุงครับ เป็นจังหวัดที่จนที่สุด ในภาคใต้ แต่วันนี้ครับการโตของนักท่องเที่ยว ของพัทลุงนะครับเป็นเมืองรองที่นักท่องเที่ยว มาเที่ยวมากที่สุด สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานียะลานราธิวาส ทำไมต้องข้ามหาดใหญ่สงขลาไปเที่ยว พัทลุง พัทลุงไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติมากมายครับแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ที่คนพัทลุงสร้างขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะหวังพึ่งการท่องเที่ยวจากต่างประเทศยากครับ ก็เลยอยากจะแนะนำ ให้รัฐบาล สนับสนุนงบประมาณผ่านกระทรวงการท่องเที่ยว วันนี้เราจะโทษรัฐมนตรีโทษอธิบดีไม่ได้ครับ พวกเราสสทุกคนนะครับ รู้ดีครับ ในพื้นที่ของตัวเองแหล่งท่องเที่ยว ที่สมควรพัฒนามีอะไรบ้าง โดยเฉพาะในเขตผมนะครับเขาน้ำค้าง หนึ่งแสนสามหมื่น ไร่อุทยานครับของงบยี่สิบล้านครับ เป็นสกายวอล์กปีนี้ไม่ได้รับอนุมัติ บ่อน้ำร้อนนะครับที่โครงนะครับของบประมาณสนับสนุนเป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่ได้รับอนุมัติ การปรับปรุงที่ถ้ำตลอดสะบ้าย้อยไม่ได้รับอนุมัติส่วนใหญ่นะครับแหล่งท่องเที่ยวของเราไม่ได้รับอนุมัติในการส่งเสริม การท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นนะครับท่านประธานครับวันนี้ งบประมาณที่จะสนับสนุนเพื่อนสมาชิก เหมือนที่ผมบอกครับเรารู้ครับ ชาวบ้านก็มาขอสส ช่วยพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหน่อยพวกผมครับไม่มีอำนาจ ไม่มีงบในมือเพราะฉะนั้นนะครับเราหวังพึ่ง กระทรวงการท่องเที่ยวหวังพึ่งท่านนายกรัฐมนตรี ท่านประธานครับ วันนี้เองนะครับ การเติบโตของการท่องเที่ยวสร้างรายได้ เกือบเท่ากับงบประมาณที่พวกเรากำลังอภิปรายอยู่ แต่ในปีต่อไป เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่ารายได้ที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้ จะได้ตรงเป้าหรือไม่ เพราะฉะนั้นนะครับ สุดท้ายผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฝาก ท่านนายกรัฐมนตรีฝากรัฐบาลฝากรัฐมนตรี และ คณะกรรมาธิการที่จะตั้งขึ้นในปี หกสิบห้า ในการสร้างกรอบงบประมาณให้กับ การท่องเที่ยวและการกีฬาให้เหมาะสม เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ กระทรวงการท่องเที่ยวเองนะครับ ในส่วนของการท่องเที่ยว เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับประเทศ กระทรวงกีฬาครับเป็นการส่งเสริมสุขภาพลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของระบบสาธารณสุข ทั้งหมดนะครับที่ผมอภิปรายมาก็เชื่อมั่นนะครับว่าเพื่อนสมาชิกทุกคนก็เห็น เป็นเหมือนที่ผมเห็น วันนี้เองนะครับพวกผมในฐานะของเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตสสของภูมิใจไทยทุกจังหวัดครับ ผมไปสามวันท่านประธานครับไม่เจอฝรั่งสักคนนะ คนภูเก็ตนะครับวันนี้น้ำตาไหลครับ ไม่มีรายได้ มีแต่รายจ่ายมีบ้านอยู่สองหลังครับหลังหนึ่งเอาไว้อยู่เองครับอีกหลังหนึ่งให้ฝรั่งเช่า วันนี้ฝรั่งไม่เข้ามาแล้วครับ รายได้ส่วนนี้ก็หายไป นี่ก็คือมุมเล็กๆที่พวกเราไปเห็นเพราะฉะนั้นนะครับเป็นภารกิจของรัฐบาล เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเพราะ กระทรวงการท่องเที่ยว ก็คือเป็นกระทรวงที่ จะฟื้นเศรษฐกิจของประเทศในอนาคต ขอบคุณมากครับ